ช่องอาราเดติงนะคะ วันนี้ก็มา มาไหว้ตรุษจีนกันนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ค่ะก็ค่ะก็วันนี้ก็มาไหว้ มาไหว้บรรบรรพบุรุษนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคนค่ะค่ะเป็นลาวค่ะเจ๊กเจ๊กลาวค่ะเจ๊กลาวค่ะ อันนี้เป็นกงกับ มาอาลาวแบบลาวมากๆค่ะลาวประเทศลาวเลยค่ะ
ลาวประเทศลาวเลย
ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาลาวรอบๆนะ
ตรงนี้ อาลาวอาลาวประเทศลาวอาลาวอาลาวประเทศลาวค่ะ
ไม่ใช่อาลาวรอบๆนะ
ไม่ใช่อาลาวอ่าไม่ใช่อาลาวอาลาวค่ะ
Around the world
อาลาว the world ก็คือประเทศลาว
เออ ประเทศลาว
รอบรอบประเทศลาวค่ะ โอเคค่ะ เราจะไม่ช้ารีรอนะคะ ก็อันนี้คือบรรยากาศในที่หนูมาไหว้กันนะคะ ทุกคนก็
เขาเขามีเขามีเหรอ
คะ
เขามีมีนั่นเหรอมีช่องส่วนตัวนะ
มีหนูมีแล้วค่ะ หนูทำสามคลิปแล้วค่ะ
มีเหรอ ไหนเป็นยังไง
คะ
มันอยู่ไม่ฉันต้องไปชมได้ยังไงเขาต้องบอกนั่นเลย
ก็เดี๋ยว
ไอ้เบอร์อะไรเว็บอะไรทั้งหลาย
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 เอาไปให้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ และนี่คือ
แชร์มาหน่อยนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่า
เจ้าค่ะค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ได้ได้ ได้ค่ะ ของหนูนะคะ หล่อไหมคะทุกคนนี่ น้องคนน้องน้องคนโปรดของหนูเองนี่น้องน้องเขาชื่อว่าเปาเปานะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ น้องเขาเรียนเก่งมาก เนี่ยน้องเขาเรียนเก่งสุดๆเลยค่ะ ใช่เปิดหน้ากากนิดนึง เปิดหน้ากากนิดนึงให้ให้ให้โอเคโอเค หล่อไหมคะเนาะหล่อเนาะโอเค จ้ะ ก็ ก็ อันนี้คือบรรยากาศรอบนอกของหนูนะคะ ค่ะสามนิ้วเลยเหรอคะ
ค่ะชูสะ
สามสามนิ้วเลยเหรอคะ <laughs> สามนิ้วเลยนะคะทุกคน <laughs> นอกนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังประชุมกันไปกินอาหารข้างนอกอยู่นะคะ
ว่าจะไป
ทุกคนนี่ ทุกคนคึกคักดีมาก ทุกคนแบบ happy ดีมากกับวันตรุษจีนปีกับวันปีใหม่จีนนะคะ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สำหรับคนไทยแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ขอให้มีความสุขไปทั้งปีใหม่จีนเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอรอน้องแฮร์รี่ออกจากรถอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องมา แฮ
ไม่วางมือถือ
แฮร์รี่ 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 แฮร์รี่อยู่ไหนเอ่ย แฮร์รี่ลูก แฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่อยู่ไหนลูก โอ้ร้องไห้เลยอ่ะ โอ้น่าสงสารเขาขนาดน่าสงสารเขานะคะ โอ้ยร้องไห้เลยลูก
แมวแมวเขาชื่อว่าปีเตอร์ค่ะ เมื่อกี้นี่มันจะกัดหนูทุกคนเมื่อกี้เนี่ย หนูก็เลยต้องรีบหนีออกมาก่อนเนี่ยมันถูไปเรื่อยอ่ะแฮเนี่ยปีเตอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
มาของหนูค่ะ มาสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ก็ เนี่ยมากหนูน่ารักมากทุกคนเนี่ยน่ารักปะล่ะเนี่ย นาง so cute มาก
อ๋อนี่ถ่ายมา
ถ่ายถ่าย YouTube ค่ะว่าถ่าย YouTube ค่ะ ก็ ครอบครัวตันตีน่ารักทุกคนค่ะค่ะ ก็มาอยู่ที่ร้านวาสนา Fishing Park หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับครอบครัวทั้ง สิบห้า คนเลยค่ะ รวมรวมถึงหนูด้วยนะคะค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวปันเดี๋ยวมันเดี๋ยวรีวิวให้คันนะทุกคนนะแล้วนี่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างสบายใจเฉิบเลย สวัสดีครับ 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 และนี่ก็คือโกนิดค่ะ และนี่คือม่าค่ะ สวยไหมคะ ผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วก็เจ็กจิกกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างสบายใจเฉิบนะคะ หน้าโหดมาก <laughs> โอเคค่ะ และนี่คือร้านวาสนา Fishing Park นะคะ ทุกคนที่หนูมากินประจำ แต่ความจำก็คือไม่ค่อยดีมากเลยว่าตัวเองมากินตอนไหน แต่ก็มากินประจำอะค่ะทุกคน และนี่นะคะ เดี๋ยวรอสักประมาณสักสองสามคนก่อน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน วิวดีมาก วิวดีงามพระรามห้าเลยนะคะ ทุกคน คือหนูมาเคย หนูเคยลองมา มากินรอบ หนูเคยมากินรอบนึงแล้วคือแบบอาหารอร่อยมากทุกคน จริงๆ ซึ่ง อยากให้ทุกคนมาลองกินที่ร้านเนี่ย จริงๆทุกคนแบบมันอร่อยมาก แล้วอาหารแบบ รสจัดจ้าน รสอะไรเนี่ยแบบ สวยมาก แบบแบบ อร่อยมากเนี่ยร้านร้านเนี้ยทุกคนอยากให้ลองมากินจริงร้านนี้ ร้านอยู่ที่ระยองนะคะ ทุกคนวาสนา Fishing Park หนึ่งนะคะ สาขาอันนี้คือที่หนูมากินคือสาขาหนึ่งแล้วก็ อีกสาขาหนึ่งที่หนูเคยไปคือสาขาสอง เอ่อต้องรีวิวเรื่อยๆสิคะคุณคุณมานีพระสอน ก็อยากให้ทุกคนมากินกันนะคะ ทุกคนก็มีอยู่สองสาขาเลยที่ระยองคือเวสาขาหนึ่งคือที่นี่กับสาขาสองอยู่ที่ติดฝั่งชายทะเลนะคะ ทุกคนก็ โอเคค่ะ ทุกคนบ๊ายบาย อาหารก็มาอยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อยแล้ว พร้อมโซยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มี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 ตั้งสามฝั่งนะคะสามฝ่ายค่ะ คือตรงนู้นตรงตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นี่ครอบครัวหนูกำลังกินอย่างเมามันเลยค่ะ ตอนนี้ มีความสุขกันมากเลยนะทุกคนเรา เราไม่เคยมีความสุขนี้กันมาก่อนนะทุกคนที่เรากินอาหารแบบโซยกันอย่างอร่อยอร่อยอย่างนี้ ค่ะ นี่ปะเปานี่คือน้องชายของหนูที่หนูแนะนำไปนะคะ นี่เขาน่ารักจริงๆ ได้เกรดสี่ทุกวิชา น่ารักจริงๆค่ะทุกคนโปร หนูโปรโมทน้องให้นะคะ ทุกคนเผื่อน้องจะดังบ้างนิดๆ <laughs> เดี๋ยวรอน้องอีกคนมาน้องคนน้องอีกคนนี่เขาเป็นดาวดาว TikTok แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอ TikTok เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดาว TikTok มาก่อนนะคะ ดาวซินโดรมค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวรออีกฝ่ายมาก่อนนะคะ ทุกคน
นี่นะคะทุกคน
เงียบไปเลยเว้ย กินอยู่กินอยู่
ในช่วงชุลมุน
อร่อยมากจริง กุ้งหมูเส้นทุกคนนี่กุ้งหมูเส้นนี่อร่อยนะ อร่อยมากจริงทุกคน
ไม่รู้วุ้นเส้นยังไม่มาก็มีเวลาได้รีวิว
นี่ อร่อยมากลองมากินดู
ตู้แถมไปด้วยด้วย
อืม อร่อยจริงทุกคนอร่อยมาก
หนูมาแล้วนะคะ น้องแฮร์รี่อีกคนนึง นี่ สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว ถอดแมสก่อน ถอดแมสก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฮร์รี่ แฮร์รี่ baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark อ่า ให้น้องให้กินข้าวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บแป๊บดิ อุ้ย อร่อยปะล่ะ แป๊บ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 ปิ้ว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 สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว ทำมือเยี่ยมก่อน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ ทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ ทำมืออย่างงี้แล้ว โอ้ย นี่นี่ทำมือนี่นิ้วโป้งนิ้วโป้ง เออน่ารักเอ้ย ทำมือนี่ทำมือนี้แล้วทำมือนี้แล้วทำมือนี้แล้ว อุ้ยน่ารัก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  ทุกคนน้องเขาน่ารักจริงๆทุกคนจริงๆน่ารักมากๆเนี่ย เอาเอาไปเป็นลูกได้เลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ปิ้วปิ้วกับน้องแฮร์รี่เขากันนะทุกคนนะมามานี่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 ทุกคนนี่ปิ้ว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 เร็วปิ้วปิ้วเออปิ้วปิ้วดิปิ้ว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 อีน่ารัก <laughs> น่ารักจริงๆอี น่ารักจริงๆ <laughs> อืม น่ารักน่าน่าฟัดจริงๆคนนี้นี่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  นี่นี่น่ารัก แอะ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 เนี่ยตรงนี้กดไม่ได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอหายลูก <laughs> นี่
เนี่ยคน
น่ารักจริงๆ
เอาคนเนี้ยไปลงเรียกเรียกวิว
ปิ้ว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 อีกดิปิ้ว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 นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ปิ้วปิ้วอีกปิ้วปิ้วอีกเร็วเร็วเร็ว โอเคโอเค <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนน้องเขาน่ารักจริงๆ ลืมบอกไปว่าทุกคนอย่ารักอย่าลืมรักษามาตรการโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะด้วยการพกแมสไปนะคะทุกคน
พกแมสไปแล้วก็แขวนคอไว้อ่ะ
พกแมสไปทุกที่นะคะทุกคนนี่
ใส่กระเป๋า
ก่อนจะออกก่อนจะออกไปนี่คือต้องใส่แมสทุกคนนะคะ
จ้ะ พกเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาเสร็จแล้วใส่กระเป๋าไว้นะคะ
นี่ ใช่ใช่ค่ะทุกคนก็ออกมา ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยต้องใส่ต้องต้องเอาแมสใส่เยอะๆค่ะ
พกพกมาแล้ว
แล้วก็แบบ
พกมาแล้วแต่ไม่ได้ใส่ทำได้ไหมคะ
<laughs> ทำทำไม่ได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมรักษามาตรการด้วยการพกแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างสองเมตรแล้วก็พกแมสไปด้วยนะคะทุกคน
โอ้โหนี่ห่างมากเลยค่ะสองเมตรเนี่ย
สองเมตรโอ้โหโคตรห่างเลยค่ะ
คืบนี้ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะนี่อย่าลืมพกแมสกันด้วยนะทุกคนนิวเลือกหวยดีว่าจะเอาเลือกหวยอะไรดีเก้าสามสามเก้า แปดเก้าแปดหนึ่ง ช่วยนิวเลือกหวยเลยดิทุกคน นะทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บนึงตัวนี้ทุกคนช่วยนิวเลือกหวยเลยดิ เธอเธอเอาเอาเก้าสามสามเก้าอ่ะเธอ มีเก้าสามสามเก้าไหม มีเปล่า มีเปล่า เรื่องอะไรดี
วันอังคารนี้ได้ถูกหรือเปล่านะทุกคนเก้าร้อย เก้าไปเก้าแล้วทุกคนรู้ว่าจะถูกหวยหรือเปล่านะทุกคน ช่วยเลือกหน่อยดินะทุกคนนะเอาให้ถูกเลยเอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะทุกคนนะทุกคนนะ วันอังคารนี้ได้ถูกหรือเปล่านะทุกคนเก้าร้อย เก้าไปเก้าแล้วทุกคนรู้ว่าจะถูกหวยหรือเปล่านะทุกคน ช่วยเลือกหน่อยดินะทุกคนนะเอาให้ถูกเลยเอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะทุกคนนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวพาแฮร์รี่ไปดูปูกันเดี๋ยวพาแฮร์รี่ไปดูปูไป
ไปไป
ไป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 ดูปูกันไปดูปูไปดูไปไปไปดูปู
เขาบอกปูมีกล้ามด้วย
ปูมีกล้ามด้วยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อยู่ตรงไหนไหน
เดี๋ยวไปดูปูเสร็จ แก้วกลัวน้องอยู่นู่น
ไปไปไป
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวไปดูปูกันโอเคได้ได้ ก่อนจะไปดูปูเดี๋ยวเอาแก้วไปให้ เออสุดปวดกับแป๊บนึง เนี่ยค่ะตัวน้องคะเนี่ยค่ะของตัวน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปดูปูกันไปทุกคนไปเดินไปกับนิวเลยโอเคมา มา มา มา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 ทุกคนมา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 จริงๆทุกคนแบบอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านมากอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านจริงๆทุกคนโอ้น่ารักเหลือเกินแฮร์รี่สุดน้องแฮร์รี่สุดสวยของหนู ดีจริงดีจริงน้องคนนี้ ปูอยู่ไหนปูอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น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 อยู่อยู่ไหนอ่า อ่าอ่าฮะ มีเปล่านี่นี่นี่โอ้โหทุกคนดูดิมันดูดิ
อืมนี่ไง
โอ้โหทุกคนดูดิสวยมากทุกคนลายสวยมากลายดีมาก เนี่ยทุกคนแล้วก็มีนี่อีกตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกทุกคนสวย ลายดีมากลายปังมากทุกคน นี่ทุกคนนี่
อาหารเข้าปาก
มีอะไรนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ไง
ทำไงทำไง ทำไง ทำไง
ก็นี่อืม เอาไว้ฐานะเข้าปาก เหมือนแฮร์รี่เอาช้อนไว้ตักข้าวแหละ
ใช่ไหมเหมือนแฮร์รี่ไว้ไว้เอาช้อนตักข้าวใช่ไหมแฮร์รี่ใช่ไหมใช่ไหม
ออกซิเจน
ไหนอีกอันไหนอีกอันไหนอีกอันไหนอีกเนี่ยนะนะอันนี้เนี่ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ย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  แล้วก็มีอยู่ข้างล่างอันนี้อีกอันนี้มีอยู่ข้างล่างเป็นหินแล้วก็มีอยู่ข้างล่างตรงนี้อีกทุกคนนี่ ไปไปไปไหนไปไหนอีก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  นี่นี่โอ้โหปลาปลาดีมากทุกคนดูดิ ดูดิโอ้โหสวยมากนี่นี่ปลาใช่ไหมแฮร์รี่ปลาใช่ไหม ใช่ไหมแฮร์รี่ สวยมากสวยมากสวยมากโอเคดีมิตรรักมิตรรักแฟนที่รักของน้องนิวติ่งทุกอย่างนะคะก็วันนี้น้องนิวมาที่ตลาดสวนร้อยคลองสวนร้อยปีนะคะซึ่งนานๆทีเจ้าของช่องจะมาค่ะ <laughs> ก็วันนี้
ก็วันนี้น้องนิวนะคะ น้องนิวสุดที่รักของช่องของทุกๆคนนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านอยู่ที่ร้านอะไรนะคะพี่ อ๋อแคคาเฟ่แอทคลองสวนนะคะ ตอนนี้ก็ สั่งกาแฟไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเป็นกาแฟแบบคล้ายๆแบบของโบราณด้วยใช่ไหมพี่แบบ แล้วก็แบบผสมผสานระหว่างของใหม่กับของเก่าใช่ไหมคะพี่ ค่ะ ก็ เดี๋ยว ชิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ร้านเอ่อที่หนูกำลังจะสั่งกาแฟอยู่นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นจะไดนะทุกคนนะ เป็นจะไดนะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดินเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน เดินก่อน อ่า เดินก่อน อ่าเออ อืม รสชาติดีเลยทุกคนก็ มันก็ได้ก็เป็นหวานน้อยที่แบบ ที่แบบที่คลีนน่ะเป็นแบบเป็นหวานน้อยที่คลีนก็ลองชิมแล้วว่าอร่อยมากนี่ชานม นี่หนูสั่ง จากร้านนี้นะคะ ทุกคนนะ อย่าลืมมาอย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะคะ ก็กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มหนานสำราญใจไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไป ตรงฝั่งคันนู้นต่อตรงนู้นต่อเห็นไหมเห็นไหมฝั่งตรงเนี่ยฝั่งคันนู้นต่อเนี่ยตรง เห็นไหมฝั่งตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะเดินต่อเดินซื้อของ เดี๋ยวจะเดินซื้อของต่อเออ นี่คือตื่นแล้ว <laughs> นี่คือตื่นแล้ว นี่คือตื่นแล้วนะคะ ทุกคนนะ มิตรรักแฟนชาว นิว ติ่งทุกอย่างนะทุกคนนะ โอเคครับผม นี่นะคะ นี่คือบริเวณตลาดเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ อันนี้คือบริเวณตลาดที่มาประจำแล้วก็เห็นประจำอาจจะมีของใหม่ๆบ้างนะคะ ทุกคนนะ ก็ อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้เนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้นะทุกคนนะนี่ นี่นี่ นี่นี่อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะ โอเค ก็ช่วงนี้เขาเริ่มมีการแบบคลายล็อกบ้าบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนได้ที่ ตลาด ตลาดเอ่อคลองสวนร้อยปีนะคะ อยู่ตรงแถวๆเยื้องระหว่างกรุงเทพแล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคนนะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะ มาเที่ยวมาแบบเที่ยวคลายเครียดเนาะถือว่าไปเที่ยวกันเป็นการเที่ยวคลายเครียดเป็นการดูแบบ ของที่เราอยากจะซื้อกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะนะคะ ทุกคนเนาะเออ ดีมิตรรักชาวน้องนิวติ่งทุกอย่างนะ ก็คือว่า เอ่อ คลิปตอนที่ไปตลาดร้อยปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็ลืมปิด ลืมพูดปิดคลิปอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาพูด เดี๋ยวจะมาพูดตรงนี้แหละก็ ลืมปิดคลิป ก็อย่าลืมแบบกด subscribe ด้วยเนาะ เออ แล้วก็อย่าลืมมา subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะ ทุกคนนะ ก็โอเคนะทุกคนนะ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่มาพูดปิดคลิปเฉยๆ ก็เจอกันใน เจอกันใน To be continue ดีกว่าตอนต่อไปดีกว่าว่า คอนเทนต์จะมีอะไรอีก เพราะว่าห่างหายไปนานมากหลังจากที่ไม่ได้ทำช่องมานานกว่า หก เดือน เพราะว่าโควิดค่ะ เนาะ ก็รอให้อีระบอมันแก้ไขให้ดีก่อน โอเคนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชาวมิตรรักน้องนิวติ่งทุกอย่าง